สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Hello everyone สวัสดีจากรัฐวอชิงตันนะคะ ที่นี่อเมริกาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ann Life in America นะคะ ชีวิตที่เราจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ว่าเราทำอะไรกันบ้างในอเมริกา ตอนนี้เราเป็นวันหยุดค่ะ เสาร์อาทิตย์นะคะ เราได้ทำคลิปวิดีโอเอาไว้นะคะ เราไม่มีเวลาค่ะ เราได้ถ่ายทอดเอาไว้ตั้งแต่วันที่ 30-31 นะคะ ของเดือนกรกฎาคมค่ะ เราไปเที่ยวกันค่ะเพื่อนๆ เราจะพาทุกคนไปต่างรัฐกันนะคะ ไปเที่ยวที่รัฐ Oregon จ้ะ เราจะไปเที่ยววัดไทยกันที่นั่นนะคะ เราจะไปเยี่ยมพี่ชาย เพราะว่าพี่ชายเขาเป็นคนสร้างวัดนะคะ มันจะมีโยมอุปถัมภ์อีกคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นเจ้าของที่ดินแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ช่วยกันทำนะคะ แต่พี่ชายเราเป็นคนสร้างพวกเป็นไม้ค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันด้วยรถยนต์นะคะ ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงกว่านะคะ ช่วงตอนขาไปไม่รถติดค่ะ แต่ว่าขากลับนี่รถติดเอาการเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆทุกคนก็คงจะทราบดีนะคะว่าอเมริกาเป็นประเทศที่ใหญ่โตมาก มีตั้ง 50 รัฐ เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ไปเที่ยวในต่างรัฐนะคะ เป็นรัฐที่ 7 ของเรานะคะ เราก็จะตื่นเต้นทุกครั้งค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราพาไปรู้จักรัฐ Oregon กันอีกครั้งนะคะ
I go, what happened? Yeah.
อือหือเก่งจังอ่ะ
เสาเนี่ยดูสวยไหม
สวยมากค่ะ โอ้โห
โอ้ เท่มากครับ <laughs>
Hey, Jack, how you doing, my friend?
I have had enough of your loud parade. It's time for you to go away. Didn't come here for you.
Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Just stay out of my sight. Get out of my way. Didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Out of my sight. Get out of my way.
ที่นี่เป็นวัดที่ร่มรื่นน่าอยู่มากค่ะเพื่อนๆ มีวัดไทยที่นี่ก็มีคนไทยมาทำบุญนะคะ เขาจะมาเลี้ยงอาหารเพลมาเจริญวิปัสสนาหรือมานั่งสมาธิกันบ่อยๆนะคะ มันก็เป็นศูนย์รวมน้ำใจน้ำจิตของคนไทยที่นี่ค่ะเพื่อนๆ เราได้เผยแพร่พระพุทธศาสนาในต่างเมืองต่างรัฐในประเทศอเมริกาก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ พี่ๆคนไทยนะคะ ทั้งที่อยู่ในเมืองอัลบานีที่นี่หรือว่าต่างเมืองนะคะ ไม่ไกลจากที่นี่เขาก็มาเพลอาหารหรือว่ามาทำบุญกันที่นี่ค่ะ บางคนก็มาทำความสะอาดปลูกผักอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เรามาทันได้กินอาหารเที่ยงพอดีค่ะ แล้วเราก็พักนิดหน่อยเราออกมาเที่ยวกันอีกแล้วค่ะ พี่ชายก็พาไปที่เมืองนิวพอร์ตเพื่อจะไปดูเอาทะเลนะคะ ที่นี่เป็นทะเลที่สวยงามมากค่ะ แต่ว่าเราโชคไม่ดีค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าพอเรามาถึงที่นี่หมอกลง หนามากค่ะ
Fresh fish and chips, fresh crab
เราเลยไม่ได้ลงไปดูทะเลแล้วก็ไม่สามารถที่จะถ่ายรูปมาให้เพื่อนๆได้รับชมได้นะคะ
สดเลย สด oyster โอ้โหถ้าหิวข้าวนะ
แต่สัญญาว่าบาง
พี่เลี้ยง
วันที่เราว่างเราจะกลับมาที่นี่อีกครั้งค่ะ เพราะมันเป็นทะเลที่สวยงามมากค่ะ เรามานั่งทานอาหารร้านดังค่ะ เข้าคิวรอนานพอสมควรนะคะ เรามานั่งข้างนอกก็ยังหมอกลงเลยค่ะ เป็นละอองเหมือนฝนนี่แหละค่ะ
ชี ก็ไม่พอเพียง What will the weather be like tomorrow in Newport? Yep. พวกนี้ก็ไม่ดีด้วย Oh man, too bad, dang. Oh man. You got one in there? Yeah, you got one in there, all right. เลยครับ
You want in there?
นะเอาเลย
เราเล่นน้ำไม่ได้ดูทะเลไม่ได้เก็บภาพทะเลให้เพื่อนๆไม่ได้เราก็กลับมาที่เมืองเราอยู่นะคะ
นั่นนะครับ
เราผ่านข้างทาง
เดี๋ยวพี่จะหยิบให้อันหนึ่งนะครับ
เราก็เจอต้นของแบล็คเบอร์รี่ค่ะเพื่อนๆมันก็สนุกดีนะคะเราก็เก็บได้นิดหน่อยค่ะเพราะว่ารถมันผ่านเยอะนะคะเดี๋ยวมันอันตรายเราไปดูสวนฟาร์มต่างๆค่ะเพื่อนๆเราก็ได้เห็นต้นเชอร์รี่ที่นี่ แดงมากเลยค่ะลูกดกมากแทบจะไม่มีใบเลยนะคะ
อ๋อ ฮะ ดูดิ ยูจะไม่เคยเห็นอีกแล้ว
เราคิดว่าอากาศที่นี่โอเคเลยนะคะไม่ร้อน
ต้นไม้แบบเนี้ย
เนาะโอ้
มากหรือมันเป็นช่วงซัมเมอร์ก็ได้นะคะ
อือฮึ
อากาศที่นี่
เออเพิ่งเคยเห็นต้นมันนี่
พื้นดินที่นี่มันจะเป็นที่ราบแล้วก็มันมีภูเขาค่ะเพื่อนๆไม่ไกลจากทะเลด้วยซ้ำเราเห็นต้นเฮเซลนัทเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะที่นี่เราผ่านมานี่มีเยอะมากเลยค่ะทำการปลูกหลายฟาร์มมากนี่คือ
เนี่ยต้นแบบนี้เห็นไหมครับ อ่าฮะ
ลูกอ่อนของมันนะคะ
And look at that.
พี่เขาบอกว่าเฮเซลนัทนี่ถ้าสุกแล้วมันจะตกลงมานะคะมันจะออกสีน้ำตาล
ถ้ามันสุกแล้วมัน
แล้วเวลาเขาเก็บลูกเฮเซลนัทเพื่อไปทำการส่งออกนี่ก็จะประมาณเขย่าต้นให้มันตกลงมาเช่นกันค่ะกว่าจะเข้าบ้านได้ก็มืดค่ำแล้วค่ะเพื่อนๆเราแวะไปซื้อของที่วอลมาร์ทแล้วพี่ชายก็มาโชว์ฝีมือการทำอาหารดินเนอร์ให้กับเราในวันนี้ด้วยนะคะ
อือฮึ โอเค
น่ารักมากขอบคุณมากๆเลยค่ะ
Garlic bread.
Garlic bread.
อือฮึ
Good.
โอเค โอเค
อ๋อฮะ
อือฮึ แล้วให้มันแยกกันโอเค อือฮึ โอเคเนยแล้วก็เกลือนิดหน่อยแค่นั้นเอง
ค่ะ
อือฮึ เราใส่เกลือในมือเราใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำไมรู้ป่ะ เพราะว่า
ตวง
เออ
กะปริมาณได้ใช่ไหม
เนี่ยใช่เพราะว่าเราหยิบได้ใช่ไหมว่าเออตรงเนี้ยอ่าฮะ
อ๋อ ฮะ เออ
เพราะว่าถ้าเราอ่าฮะ โอเค อือฮึ
วิปปิ้งครีม
right ขอช้อนสักหน่อยนะครับอือฮึ
โอเค ว้าว
อือฮึ
อือฮึ
อือฮึ นี่ครับดูดิ สวยเปล่า
สวยค่ะ
อือฮึ
ผักชี
เอาช้อนมาครับ
อือฮึ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ <laughs> มัวแต่ดู โอเค
ถ่ายคนทำกัน
อือฮึ
วิธีการทำอาหารฝรั่ง
คือเราใช้น้ำมัน มัน cook it.
I think trade school, because I'm not a big fan of school.
สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเมืองใกล้ๆที่เราพักอยู่นะคะ คือเมืองสวีทโฮมค่ะเพื่อนๆ เราจะไปที่ lake นะคะ เราจะไปดูทะเลสาบค่ะ เขาว่าสวยงามมาก น้ำนี่เป็นสีฟ้าคราม แล้วก็บางจุดก็เป็นสีเขียวเลยนะคะ
Yes, thank
เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ
โอเคครับ Yeah. นี่ hash brown that's okay. อือฮึ
ที่นี่คือ lake ทะเลสาบที่เมืองสวีทโฮมนะคะ อันนี้คือที่เราถ่ายให้ดูนี่คือติดถนนนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในทางภูเขานะคะ มันก็จะมีน้ำตก มีป่าเขาให้เราได้รับชมค่ะ ก่อนจะมาที่Oregonนี้เช้าวันเสาร์นะคะเพื่อนๆ พอดีพระเอกเขารู้สึกเจ็บหัวเข่าขึ้นมาค่ะ ไม่สามารถจะเดินไกลหรือว่าลงไป adventure กับเราได้นะคะ มันก็เลยเป็นหน้าที่ของพี่ชายค่ะ พี่ชายที่แสนดีนี่ทำให้ทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งถ่ายรูป เป็นช่างภาพแนะนำสิ่งต่างๆ แล้วพาเราไปดูสวนต่างๆ ทุกที่ทุกฟาร์มเลยนะคะ ก็เป็นความน่าประทับใจของพี่น้องคู่นี้ค่ะ พี่ชายเขาเป็นคนที่น่ารักมาก เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องค่ะ แต่ว่าก็เหมือนพี่น้องเพราะว่ามาอยู่ที่อเมริกาตั้งแต่พระเอกเขา4ขวบ แล้วพี่ชายก็ประมาณ10กว่าขวบเองค่ะ มันก็เลยเป็นความผูกพันและรักกันเหมือนพี่น้องมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนทำอะไรในอเมริกานะคะ มาติดตามและรับชม ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย